สาม
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจโทชนาธิป สันติภราภพนะครับ ว่าที่ผู้สมัครสสเขต 2 จังหวัดสงขลาพรรคเพื่อไทยนะฮะวันนี้ผมจะมา พามาดูถึงปัญหานะว่าทำไมน้ำถึงท่วมเส้นถนนกาญจนวนิชนะฮะนี่คือน้ำที่ไหลลงมาจากเทือกเขาคอหงส์เมื่อฝนตกหนักนะฮะแล้วก็ไหลจากที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำนะฮะเราจะเห็นได้จากสังเกตได้จาก คูระบายน้ำหรือคลองหรือคูตรงนี้นะฮะเดี๋ยวพามา
นี่คือตัวปัญหาที่ระบายน้ำไม่ทัน
นี่คือปัญหานะฮะ ที่ระบายน้ำไม่ทัน พอน้ำไหลลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเนี่ยฮะจะทำให้เห็นน้ำที่ไหล ท่วมถนนเส้นกาญจนวนิชซึ่งมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองหาดใหญ่ และเมื่อน้ำระบายไม่ทันเนี่ยฮะจะข้ามไปสู่ถนนอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ทำให้พี่น้องเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะฮะ ปัญหาเหล่านี้เกิดมาเป็น 50 ปีแล้วยังไม่รับการแก้ไขนะ ยังไงก็ขอโอกาสให้ ผมว่าที่ผู้สมัครสสเขต 2 จังหวัดสงขลาพรรคเพื่อไทยนะฮะ ให้ได้เข้ามาเป็นผู้แทนของท่านในการร่วมมือกันแก้ไขพัฒนาเรื่องระบบน้ำท่วม